ถ้าคุณชอบเรื่องผี ที่นี่มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอเรื่อง อพาร์ตเมนต์ผีสิง เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณเพชรครับ คุณเพชรได้มาถ่ายทอดประสบการณ์ความน่ากลัวที่คุณเพชรบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตของคุณเพชรที่เคยได้ประสบพบเจอมาในช่วงที่คุณเพชรอาศัยอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นอพาร์ตเมนต์ขนาดใหญ่ในย่านชุมชน แต่มีเรื่องราวชวนขนหัวลุกที่เกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้งจนคนที่อาศัยอยู่อพาร์ตเมนต์แห่งนั้นเริ่มทยอยกันย้ายออกไปอยู่ที่อื่น แม้แต่ตัวของคุณเพชรเองก็ต้องย้ายออกไปอยู่ที่อื่นด้วยเช่นกัน เพราะไม่สามารถทำใจอาศัยอยู่ร่วมกับสิ่งที่ไม่ใช่คนได้ คุณเพชรเล่าว่า ผมอาศัยอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ในย่านชุมชนที่รายล้อมไปด้วยบ้านเรือนของชาวบ้าน ร้านค้า และตลาดสด แต่ความคึกคักวุ่นวายของชุมชนโดยรอบอพาร์ตเมนต์กลับไม่ได้ทำให้บรรยากาศของอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ดูคึกคักไปด้วยเลย ต้องบอกกันว่า บรรยากาศของอพาร์ตเมนต์และชุมชนโดยรอบแห่งนั้นเหมือนอยู่กันคนละโลก นั่นเป็นเพราะว่าคนแถวนั้นให้สมญานามของอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ว่าอพาร์ตเมนต์ผีสิง แน่นอนว่าสมญานามนี้ทำให้คนแถวนั้นไม่กล้าย่างกรายเข้ามาใกล้ที่นี่ในยามวิกาล แต่ผมและผู้เช่าบางคนที่อาศัยอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ก็ไม่ได้สนใจเรื่องซุบซิบนินทาของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้ๆกับอพาร์ตเมนต์มากนัก พวกเรายังคงใช้ชีวิตอยู่กันตามปกติ อพาร์ตเมนต์ที่ผมอาศัยอยู่ได้ชื่อว่าเป็นอพาร์ตเมนต์ผีสิงสำหรับคนในละแวกนี้ก็เพราะว่า มีการตายเกิดขึ้นในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้อยู่บ่อยครั้งทั้งการตายแบบปกติและผิดปกติ แต่ที่เห็นจะเยอะที่สุดก็คงจะเป็นเรื่องของการผูกคอตาย ในความคิดส่วนตัวของผมนั้นผมไม่รู้ว่าเป็นอุปทานหมู่ของคนที่มีปัญหาชีวิตหรือไม่ เพราะเมื่อมีคนผูกคอตายเป็นตัวอย่างคนอื่นๆที่มีปัญหาชีวิตก็ทำพฤติกรรมลอกเลียนแบบตาม ทำให้ในแต่ละปีที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้จะมีเหตุของการฆ่าตัวตายด้วยการผูกคอตายนั้นไม่ต่ำกว่าสามราย มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับความเฮี้ยนของดวงวิญญาณที่ตายในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้อยู่มากมายหลายต่อหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่มีคนในอพาร์ตเมนต์เคยเจอดวงวิญญาณของคนที่ผูกคอตายมาปรากฏตัวให้เห็น บางคนที่เรียกได้ว่าจิตอ่อนหน่อยก็โดนหลอกจนต้องเก็บข้าวเก็บของย้ายออกไปอยู่ที่อื่น ส่วนห้องไหนที่มีลูกเล็กเด็กแดงก็ต้องย้ายออกเช่นกัน เพราะเด็กๆมักจะถูกวิญญาณที่ยังคงวนเวียนติดอยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้คอยรบกวนจนไม่เป็นอันนอน ตั้งแต่ผมมาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้มีการเปลี่ยนรปภ.กะกลางคืนมาแล้วไม่น้อยกว่าห้าคน คนปัจจุบันก็คือลุงสนเป็นรปภ.ที่ทำงานอยู่ที่นี่ได้นานที่สุด ลุงสนจะมารับช่วงต่อจากรปภ.กะกลางวันตั้งแต่หกโมงเย็น และจะอยู่เฝ้ายาวไปจนถึงหกโมงเช้า ลุงสนมาทำงานที่นี่ได้สักระยะหนึ่งผมก็เริ่มสนิทกับแก เพราะผมมักจะซื้อเครื่องดื่มชูกำลังมาฝากแกอยู่บ่อยๆกระทั่งวันหนึ่งเป็นวันหยุดของผม ช่วงเวลาประมาณเกือบเที่ยงวัน ผมลงมานั่งรอคนส่งพัสดุที่โต๊ะม้าหินอ่อนหน้าอพาร์ตเมนต์ ผมเห็นว่ารปภ.กะกลางวันยังคงเป็นลุงสนอยู่เหมือนเดิม ด้วยความสงสัยผมจึงเข้าไปคุยกับแก แกก็เล่าให้ผมฟังว่า ทางบริษัทกำลังหารปภ.กะกลางวันคนใหม่เพื่อมาประจำที่อพาร์ตเมนต์ เพราะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วรปภ.คนเก่าถูกผีหลอกจนจับไข้หัวโกรน ไม่กล้ามาทำงานที่นี่อีก ทางบริษัทต้องเปลี่ยนคนมาทุกวัน แต่วันนี้ไม่มีใครรับอาสามาอยู่ที่นี่ ลุงสนแก่จึงต้องอยู่ยาวควบกะกลางวันด้วย ในระหว่างที่พูดคุยกันอยู่ลุงสนก็ถามผมว่า ผมอยู่ที่นี่ไม่เคยเจออะไรกับเขาบ้างหรือยังไง เอาจริงๆผมเองก็เคยเจออะไรแวบๆอยู่บ้าง แต่ก็น้อยครั้ง เพราะพอค่ำแล้วผมก็จะไม่ออกไปไหน อยู่แต่ในห้องพักของตัวเอง โชคดีที่ผมทำงานเป็นเวลา และที่ทำงานของผมก็อยู่ไม่ไกลจากห้องพักนัก ผมจึงออกจากห้องพักตอนฟ้าสว่างและก็กลับเข้าห้องพักก่อนฟ้ามืด ผมขออธิบายลักษณะของอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ให้ฟังก่อนว่า อพาร์ตเมนต์แห่งนี้เป็นตึกหลังใหญ่ สูงเก้าชั้น ชั้นที่หนึ่งถึงแปดถูกจัดสรรให้เป็นห้องพักสำหรับเช่าอาศัย แต่ละชั้นมีห้องพักอยู่สิบห้าห้อง และมีลิฟต์สำหรับให้ใช้โดยสารชั้นละหนึ่งตัวอยู่ตรงกลางของแต่ละชั้น ส่วนชั้นที่เก้าเป็นดาดฟ้าซึ่งผมเองก็ไม่เคยขึ้นไป ผมอาศัยอยู่ที่ชั้นหก ซึ่งชั้นหกที่ผมอาศัยอยู่นั้นไม่เคยมีประวัติว่ามีคนตาย ผมจึงไม่ค่อยได้เจออะไรมากนัก และเนื่องจากผมอยู่ชั้นหก ผมจึงอาศัยโดยสารลิฟต์เป็นหลัก บริเวณหน้าประตูลิฟต์ของทุกชั้นรวมถึงภายในลิฟต์ก็จะมีผ้ายันต์ติดอยู่ ซึ่งก็ช่วยให้ผู้ใช้ลิฟต์อุ่นใจในระดับหนึ่ง ระหว่างที่ผมกำลังนั่งรอคนส่งพัสดุอยู่กับลุงสน ผมจึงถือโอกาสพูดคุยเรื่องต่างๆกับลุงสนไปด้วย คุยไปคุยมาก็วนกลับมาคุยเรื่องผีเหมือนเดิม ลุงสนได้เล่าเรื่องที่รอปภกะกลางวันคนเก่าได้พบเจอให้ผมฟัง ซึ่งเรื่องมีอยู่ว่า รอปภคนนั้นชื่อว่าน้าจ้อย น้าจ้อยแกมาทำงานเป็นรปภที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้เป็นวันแรก ช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมง น้าจ้อยแกเดินมาหยิบขวดน้ำที่ตู้เย็นในห้องสำนักงาน ตอนแกเดินออกมานั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณสามสิบกว่าๆ แต่ไม่น่าจะเกินสามห้า มายืนดักรอแกอยู่หน้าบันไดทางขึ้นไปชั้นบน พอแกเดินออกจากห้องสำนักงานมาผู้หญิงคนนั้นก็เรียกแกว่า พี่คะพี่คะ ช่วยขึ้นไปดูบนห้องให้หนูหน่อย แกเห็นว่าลูกบ้านของอพาร์ตเมนต์เดือดร้อนมาขอความช่วยเหลือ แกจึงเดินตามผู้หญิงคนนั้นไป แกพยายามถามว่ามีอะไรให้แกช่วยไหม แต่ผู้หญิงคนนั้นไม่ตอบ แล้วก็พาแกเดินขึ้นบันไดไปที่ชั้นสอง ผู้หญิงคนนั้นเดินไปหยุดอยู่ที่หน้าห้องสองหนึ่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ติดกับบันได แล้วก็เปิดประตูห้องเข้าไป ตอนนั้นน้าจ้อยก็เดินตามผู้หญิงคนนั้นเข้าไป แต่ทันทีที่น้าจ้อยก้าวเท้าเข้าไปในห้องสองหนึ่งหนึ่ง แกก็ได้กลิ่นเหม็นอับปนกลิ่นสาบลอยเข้ามาเตะจมูก ทำให้แกต้องหยุดชะงักไปครู่หนึ่ง แล้วประตูห้องก็ปิดเองเบาๆ เรื่องราวที่รปภของบริษัทถูกผีหลอกที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ก็แวบเข้ามาในหัวของน้าจ้อยทันที แกจึงเริ่มรู้สึกกลัว สภาพภายในห้องสองหนึ่งหนึ่งที่น้าจ้อยเล่านั้น น้าจ้อยบอกว่าหน้าต่างหลังห้องมีม่านปิดอยู่ แต่มีแสงจากดวงอาทิตย์เล็ดลอดเข้ามาพอให้เห็นบรรยากาศภายในห้อง เนื่องจากด้านหลังของห้องตรงกับทิศตะวันตก น้าจ้อยพยายามสอดส่องสายตามองหาผู้หญิงเจ้าของห้องที่พาแกมาที่ห้องนี้ แล้วแกก็เห็นเงาดำรูปร่างเหมือนคน นั่งหันหลังให้แกอยู่ที่มุมมืดข้างตู้เย็น ตอนนั้นแกรู้สึกได้ถึงความผิดปกติ อีกทั้งยังรู้สึกกลัวเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแกจึงถอยหลังจนชิดประตู แต่สายตาของแกยังคงจับจ้องอยู่ที่เงาที่ปรากฏอยู่ข้างตู้เย็นยังไม่กล้าละสายตา เพราะแกกลัวว่าเงานั้นจะหายไป แล้วก็ไปปรากฏอยู่ที่อื่น แกยื่นมือไปด้านหลังเพื่อควานหาลูกบิดประตู หวังที่จะเปิดประตูออกไปจากห้องนี้ แต่เงานั้นก็เริ่มขยับตัวยุกยิก แล้วก็ตามมาด้วยเสียงไอ <coughs> จู่ๆเงานั้นก็พุ่งมาหาน้าจ้อยอย่างรวดเร็ว จากเงาดำกลายเป็นร่างของผู้หญิงคอหักเอียงไปทางซ้าย ดวงตาเบิกโพลง ลิ้นสีม่วงจุกอยู่ที่ปาก แล้วประตูห้องก็เปิดออกเอง น้าจ้อยยืนฉี่ราดอยู่ที่หน้าห้องสองหนึ่งหนึ่ง แกร้องตะโกนโหวกเวกโวยวายจนคนในอพาร์ตเมนต์ที่ได้ยินเสียงร้องของแกต้องวิ่งออกมาดู จากนั้นก็พาแกส่งโรงพยาบาล แกเพิ่งจะมีสติพอที่จะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้คนอื่นฟังเมื่อวันสองวันมานี้เอง เมื่อผมได้ฟังก็ได้แต่นั่งนิ่งฟังลุงสนเล่าอย่างตั้งใจ แต่อันที่จริงผมก็พอรู้เรื่องที่เกิดขึ้นในห้องสองหนึ่งหนึ่งอยู่บ้าง แต่ไม่คิดว่าดวงวิญญาณของเจ้าของห้องจะเฮี้ยนหนักขนาดนี้ ถึงขนาดที่ว่าออกมาหลอกหลอนผู้คนตอนกลางวันแสกๆและผมก็ยังได้ยินมาว่าคนเช่าห้องสองหนึ่งหนึ่งนั้นเป็นสามีภรรยาคู่หนึ่ง วันที่เกิดเหตุสองสามีภรรยาคู่นี้ทะเลาะกันเสียงดังจนได้ยินไปทั้งชั้น ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ชั้นสองเผยให้เห็นว่า สามีเปิดประตูเดินออกมาจากห้อง แล้วภรรยาก็เดินตามออกมาถึงแค่หน้าห้อง จากนั้นภรรยาก็กลับเข้าไปในห้อง จนกระทั่งช่วงค่ำของวันต่อมา สามีก็กลับมาที่ห้อง แล้วก็เห็นว่าภรรยาผูกคอตายกับพัดลมติดผนังที่อยู่ข้างตู้เย็น หลังจากที่ภรรยาตายสามีก็ย้ายออกทันที เจ้าของอพาร์ตเมนต์นิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ที่ผู้เช่าผูกคอตาย แล้วก็เปิดให้ผู้เช่ารายใหม่เข้ามาเช่าอยู่ แต่ปรากฏว่าไม่มีผู้เช่ารายใดสามารถอยู่ได้ข้ามคืนเลย แล้วห้องสองหนึ่งหนึ่งก็ถูกปิดไว้ไม่ให้เช่าอีก แม้แต่ห้องสองหนึ่งสองและห้องสามหนึ่งหนึ่งเองก็กลายเป็นห้องว่าง คนเช่าเก่าย้ายออกไม่มีใครอยู่ได้ ทุกคนก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มักจะได้ยินเสียงคนร้องไห้โหยหวนชวนขนหัวลุกอยู่ทุกๆคืน ผมนั่งคุยกับลุงสนก็อดไม่ได้ที่จะถามถึงของดีที่ลุงสนมีติดตัวไว้ เพราะอย่างที่บอกก็คือลุงสนเป็นรปภเพียงคนเดียวที่ทำงานอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ได้นานที่สุด แต่ลุงสนแกก็ไม่ยอมบอก แกได้แต่ยิ้มอ่อนๆแทนคำตอบ ยังไม่ทันที่ผมจะได้ถามลุงสนว่าแกเคยเจอผีที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้บ้างหรือเปล่า คนส่งพัสดุก็มาถึงพอดี ผมจึงรับพัสดุและก็กลับขึ้นห้องของตัวเองไป ต้องบอกว่าวันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้ฟังเรื่องราวความน่ากลัวภายในอพาร์ตเมนต์ที่ตัวเองอาศัยอยู่อย่างจริงจัง มันจึงทำให้ผมรู้สึกหวั่นๆและก็กลัวขึ้นมาบ้าง หลังจากนั้นผมก็พยายามพูดคุยกับแม่ค้าร้านอาหารตามสั่งถึงเรื่องราวที่เคยมีคนตายในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ และผมก็ได้รู้ว่า ตั้งแต่ชั้นหนึ่งจนถึงชั้นห้ามีห้องว่างอยู่หลายห้อง เนื่องจากว่าคนเช่าห้องนั้นตายอยู่ภายในห้อง ผมจึงเข้าใจชัดเจนแจ่มแจ้งแล้วว่า ทำไมอพาร์ตเมนต์แห่งนี้จึงถูกเรียกว่าอพาร์ตเมนต์ผีสิง ผมต้องยอมรับว่านับจากนั้นมาผมเริ่มมองหาห้องเช่าใหม่ๆไว้บ้างแล้ว และก็คิดว่าถ้าได้ห้องเช่าใหม่ที่ถูกใจ ผมจะย้ายออกทันที จากที่ไม่เคยสนใจเรื่องราวความน่ากลัวที่เกิดขึ้นภายในอพาร์ตเมนต์ที่ตัวเองอาศัยอยู่กลายเป็นความระแวงทุกครั้งที่ออกจากห้อง และระหว่างที่อยู่ในลิฟต์ กระทั่งวันหนึ่งเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด และไม่ประสงค์ที่จะพบเจอก็เกิดขึ้น ผมเลิกงานกลับมาถึงที่อพาร์ตเมนต์เป็นเวลาเดิมเหมือนกับทุกๆวัน แต่วันนั้นก่อนเข้าลิฟต์รุ่นพี่ที่ทำงานส่งเอกสารสำคัญมาทางไลน์ให้ผมช่วยตรวจสอบให้ ผมจึงก้มอ่านเอกสารในโทรศัพท์ พอผมเข้าไปในลิฟต์ก็กดหมายเลขชั้นหก และก็กดปิดประตูลิฟต์ด้วยความเคยชินเพราะทำเป็นกิจวัตรในทุกๆวันอยู่แล้ว พอประตูลิฟต์เปิดออกผมก็เลี้ยวซ้ายและก็เดินตามทางไปเรื่อยๆ ผ่านห้องที่หนึ่งห้องที่สอง มาจนถึงห้องที่เจ็ดตาผมก็อ่านเอกสารในโทรศัพท์และก็พิมพ์ข้อความสนทนากับรุ่นพี่ไปด้วย ผมล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าหยิบเอากุญแจห้องออกมา แล้วไขลูกบิดประตูห้องเปิดเข้าไป ผมจัดการวางกระเป๋าไว้บนเตียง แล้วก็นั่งลงบนเตียง แต่สายตาของผมยังคงจดจ่ออยู่กับการสนทนากับรุ่นพี่ทางโทรศัพท์ พอจบการสนทนาผมก็เงยหน้าขึ้นเพื่อจะเดินไปหยิบรีโมททีวี ปรากฏว่าสภาพภายในห้องมันไม่ใช่สิ่งที่ผมคุ้นตา ภายในห้องว่างเปล่า ไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าใดๆตอนนั้นผมรู้สึกตกใจมาก และผมก็เริ่มรู้ตัวแล้วว่าตัวเองน่าจะเข้าผิดห้อง ผมมองไปรอบๆห้องมีความรู้สึกว่าขนหัวลุก ในขณะที่ผมกำลังหันหลังจะเดินไปที่ประตูห้อง จู่ๆก็มีเสียงดังคลืดดังมาจากทางด้านหลัง เสียงเหมือนคนลากเก้าอี้มาทางด้านหลังของผม ผมรีบหันหลังกลับไปมองตามสัญชาตญาณ ภาพที่ผมเห็นอยู่ตรงหน้าก็คือเก้าอี้โต๊ะเครื่องแป้งมันเลื่อนได้เองครับ มันเหมือนมีคนลาก จากที่ขนหัวลุกก็กลายเป็นขนลุกทั้งตัว ใจผมเต้นแรงจนรู้สึกตัวเบาเหมือนจะเป็นลม เก้าอี้นั้นมาหยุดอยู่ที่กลางห้อง แล้วจู่ๆเก้าอี้ก็ล้มลงตึงเหมือนถูกถีบ ตอนนั้นผมก็เห็นขาของคนโผล่มาลางๆบริเวณด้านบนเก้าอี้ แล้วขานั้นก็หายไป แล้วจู่ๆที่นอนก็ค่อยๆยุบลงเหมือนกับว่ามีคนนั่งลงบนที่นอน ผมได้แต่ยืนตะลึงมึนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้า แล้วก็ปรากฏร่างของผู้หญิงคนหนึ่งสวมชุดนอนสีขาวนั่งอยู่บนที่นอน เธอนั่งก้มหน้า ผมของเธอที่ยาวสยายปิดบังใบหน้าของเธอไว้ ผมรีบวิ่งไปเปิดประตูห้อง ทันทีที่เปิดประตูห้องได้ผมก็นึกขึ้นมาได้ว่าตัวเองวางกระเป๋าไว้บนที่นอนผมจึงมองไปที่กระเป๋าของผม ผู้หญิงคนนั้นหันหน้ามามองผมด้วยสายตาที่แข็งกร้าว เธออ้าปากกว้างใส่ผม ผมรีบปิดประตูห้อง และก็ไม่ลืมที่จะเงยหน้าขึ้นมองหมายเลขที่ประตูห้อง ผมจึงได้รู้ว่าตัวเองมาอยู่ที่ห้องสี่หนึ่งหนึ่ง ผมรีบวิ่งมาที่ประตูลิฟต์เพราะลิฟต์เป็นที่เดียวที่ผมรู้สึกถึงความปลอดภัย โดยขณะที่ผมกำลังรอลิฟต์อยู่นั้น ผู้หญิงคนนั้นก็โผล่ออกมาที่หน้าห้อง เธอค่อยๆเดินมาหาผม ผมก็สังเกตว่าเธอเดินด้วยเท้าเปล่าและเท้าของเธอไม่ติดพื้น หมายเลขหน้าลิฟต์มาหยุดอยู่ที่หมายเลขสี่ แล้วประตูลิฟต์ก็เปิดออก ผมรีบเข้าไปในลิฟต์ ตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมเหงื่อออกท่วมตัว ขณะที่ประตูลิฟต์กำลังจะปิด ผู้หญิงคนนั้นก็มายืนอยู่ที่หน้าลิฟต์ พร้อมทั้งอ้าปากกว้างแล้วก็ส่งเสียงร้องใส่ ผมเลือกที่จะกดลิฟต์ลงมาที่ชั้นล่างแทนที่จะกลับขึ้นห้องนอนของตัวเองที่ชั้นหก เพราะตอนนั้นในหัวของผมนึกถึงแต่ลุงสนคนเดียวเท่านั้น ผมนั่งรอลุงสนอยู่ที่โต๊ะม้าหินอ่อนหน้าอพาร์ตเมนต์ จนกระทั่งผมเห็นลุงสนเดินมาจากทางด้านหลังของอพาร์ตเมนต์ ผมจึงเดินหน้าตาตื่นเข้าไปหาแก ผมรีบบอกแกว่าผมถูกผีหลอก ลุงสนแสยะยิ้มและก็ถามผมว่า ผีชั้นไหนหลอก ผมจึงเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้แกฟัง แกก็หัวเราะขึ้นมาเสียงดังทันที และก็บอกกับผมว่า นั่นไง ผีมันจะหลอกคนไม่มีสติ ของดีของลุงก็คือสติ ถ้าเรามีสติ ผีสางที่ไหนก็หลอกเราไม่ได้หรอก ลุงสนเล่าให้ผมฟังว่าในทุกๆคืนที่แกเดินตรวจรอบๆอพาร์ตเมนต์จะมีดวงวิญญาณหลายๆดวงพยายามมาหลอกแก ทั้งเสียงฝีเท้าเดินตามหลังแกบ้าง กลิ่นเหม็นเน่าเหม็นสาบโชยมาบ้าง หรือแม้แต่มาปรากฏกายเป็นรูปเป็นร่างให้แกเห็นก็มี แกเคยถูกดวงวิญญาณผีผูกคอตายที่ห้องสองหนึ่งหนึ่งพยายามมาเรียกให้ตามไปที่ห้องเหมือนกับเหตุการณ์ที่น้าจ้อยเจอ เพียงแต่ว่าลุงสนอยู่ที่นี่มานานมากแล้ว เมื่อเห็นว่าผู้หญิงคนนั้นเปิดประตูเข้าไปในห้องสองหนึ่งหนึ่ง แกจึงรู้ว่าผู้หญิงที่มาเรียกขอความช่วยเหลือจากแกนั้นไม่ใช่คนแน่ๆ แกจึงเดินกลับลงมา พอได้ฟังลุงสนเล่าแล้วผมก็รู้สึกทึ่งในความใจแข็งของแกจริงๆ เพราะผมทำอย่างแกไม่ได้แน่นอน และที่สำคัญ ผมจะต้องย้ายออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ผมถามลุงสนว่าห้องสี่หนึ่งหนึ่งที่ผมไปเจอผีหลอกนั้นมีคนตายตั้งแต่เมื่อไหร่ ลุงสนจึงเล่าให้ผมฟังว่า ห้องสี่หนึ่งหนึ่งเพิ่งมีคนตายไปเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เอง แต่เจ้าของอพาร์ตเมนต์แจ้งเจ้าหน้าที่ตอนกลางดึกเพื่อให้เจ้าหน้าที่มารับศพลงจากห้องกลางดึก คนที่ยังอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์จะได้ไม่แตกตื่น เพราะเมื่อมีคนตายทีก็มีคนย้ายออก แต่คนเข้ามาเช่าใหม่ไม่มี ซึ่งคนที่ยังอยู่ก็ได้อานิสงส์ไปด้วย เพราะเจ้าของอพาร์ตเมนต์ลดราคาค่าเช่าห้องให้ จู่ๆผมก็นึกขึ้นได้ว่าผมทิ้งกระเป๋าไว้ที่ห้องสี่หนึ่งหนึ่ง ผมจึงขอให้ลุงสนแกไปเอาให้ ลุงสนบอกว่าถ้าอยากให้แกไปเอาให้ผมต้องขึ้นไปด้วย ผมพยายามยื่นข้อเสนอให้ค่าตอบแทนกับแกแทนการให้ผมขึ้นไปด้วย แต่แกก็ไม่รับ ถ้าในกระเป๋าใบนั้นไม่มีของสำคัญผมจะไม่เฉียดเข้าไปใกล้ที่นั่นอีกเลย แต่ในกระเป๋าใบนั้นดันมีงานสำคัญที่ผมกำลังรับผิดชอบอยู่ด้วย ผมจึงจำใจต้องรับข้อเสนอของแก ลุงสนพาผมเดินขึ้นบันไดไปที่ชั้นสี่ ซึ่งผมเองก็แปลกใจ ว่าทำไมแกถึงไม่พาผมขึ้นลิฟต์ แต่ผมก็ไม่ได้ถามแกและก็ยอมเดินตามแกไปแต่โดยดี เมื่อเดินไปถึงที่ชั้นสี่ผมเริ่มรู้สึกว่าขาของผมนั้นไม่มีแรง เหมือนกับว่าก้าวขาไม่ออก ใจผมเริ่มเต้นแรงผิดปกติ บรรยากาศเงียบสงัดวังเวงอย่างบอกไม่ถูก อาจจะด้วยตอนนั้นท้องฟ้ามืดสนิทแล้วจึงทำให้บริเวณโดยรอบน่ากลัวมากขึ้นกว่าเดิม พอเดินขึ้นมาถึงชั้นสี่ผมรู้สึกเหมือนกับว่าทั้งชั้นไม่มีคนอยู่เลย เพราะมีแสงไฟให้ความสว่างถึงแค่บริเวณหน้าลิฟต์ซึ่งก็คือห้องสี่หนึ่งเจ็ดเท่านั้น ลุงสนเดินไปหยุดอยู่ที่หน้าห้องสี่หนึ่งหนึ่งและก็เคาะประตู ด้วยความเงียบทำให้เสียงเคาะประตูของลุงสนดังสนั่นก้องไปทั้งชั้น ไม่มีวี่แววว่าจะมีใครหรือสิ่งใดในห้องสี่หนึ่งหนึ่งตอบรับการเคาะประตูของลุงสนเลย ลุงสนกวักมือเรียกผมให้เดินเข้าไปหา แต่ผมก้าวขาไม่ออกจริงๆลุงสนยืนรออยู่ที่หน้าประตูครู่หนึ่ง จู่ๆประตูห้องสี่หนึ่งหนึ่งก็ค่อยๆเปิดออกเองเบาๆผมยืนลุ้นไม่ให้มีคนเดินออกมาจากห้อง แล้วลุงสนก็เรียกให้ผมไปหยิบเอากระเป๋า ผมนึกถึงคำพูดของลุงสนที่แกบอกว่าให้ผมมีสติ ผมจึงรวบรวมสติและรวบรวมความกล้า แล้วก็เดินไปหาแก ผมมองส่องเข้าไปภายในห้อง แสงสว่างจากไฟทางเดินด้านนอกทำให้ผมมองเห็นว่ากระเป๋าของผมวางอยู่บนเตียง และภายในห้องนั้นว่างเปล่า ผมสูดลมหายใจเข้าจนเต็มปอดแล้วรีบวิ่งเข้าไปหยิบกระเป๋าของผมที่วางอยู่บนเตียง ในจังหวะที่ผมกำลังจะวิ่งออกมานั้น ประตูห้องก็ปิดเข้ามาอย่างรวดเร็ว ผมตะโกนร้องอย่างสุดเสียง ลุงสนช่วยผมด้วย ลุงสนช่วยผมด้วย พร้อมกับทุบประตูห้องอย่างบ้าคลั่ง เสียงหัวเราะน้ำเสียงเยือกเย็นดังมาจากด้านหลังของผม ทำให้ผมรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว ผมพยายามตั้งสติแต่ก็ทำไม่ได้ จู่ๆก็มีน้ำเสียงที่ผมเคยได้ยินดังข้างๆหูของผม มันเป็นเสียงผู้หญิงที่ผมเคยได้ยิน ผมใช้มือควานหาลูกบิดประตูจนเจอ พอเปิดประตูออกมาได้ผมก็ไม่เห็นลุงสนอยู่หน้าห้องแล้ว ผมวิ่งหนีลงมาทางบันไดอย่างไม่คิดชีวิต ในใจก็นึกโกรธลุงสนเป็นอย่างมากที่แกทิ้งให้ผมต้องเผชิญกับความน่ากลัวอยู่เพียงคนเดียว ผมวิ่งลงมาจนถึงป้อมยามด้านหน้าอพาร์ตเมนต์ ภายในป้อมยามว่างเปล่า ผมพยายามเดินหาลุงสนไปทั่วทั้งบริเวณแต่ก็ไม่เจอแก ผมคิดว่าแกคงจะไปเข้าห้องน้ำจึงนั่งรอแกอยู่ที่หน้าป้อมยาม เวลาผ่านไปประมาณเกือบสิบห้านาทีก็ยังไม่มีวี่แววว่าลุงสนจะมา ผมจึงโทรเรียกรถแท็กซี่และไปนอนค้างที่บ้านของเพื่อน เช้าวันรุ่งขึ้นผมกลับมาที่อพาร์ตเมนต์พร้อมกับเพื่อนของผมเพื่อมาเก็บของย้ายออก ในขณะที่ผมกับเพื่อนกำลังขนของออกมาจากห้อง ผมก็ได้เจอกับเพื่อนข้างห้อง ผมยืนคุยอยู่กับเพื่อนข้างห้องอยู่สักพักจึงได้รู้ว่าเขากำลังจะหาที่อยู่ใหม่เหมือนกัน เพราะตอนนี้อพาร์ตเมนต์ทั้งหลังเกือบจะกลายเป็นอพาร์ตเมนต์ร้างโดยสมบูรณ์แล้ว เพราะตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งจนถึงชั้นที่ห้าไม่มีใครอาศัยอยู่เลย และคนที่เหลือก็เริ่มทยอยกันออกแล้ว เนื่องจากว่าถูกผีรปภ.ประจำอพาร์ตเมนต์หลอก ผมรู้สึกเอะใจกับคำว่าผีรปภ.ประจำอพาร์ตเมนต์ ผมจึงถามเพื่อนข้างห้องไปว่าที่อพาร์ตเมนต์ของเรามีรปภ.ตายด้วยหรอ เขาตอบผมกลับมาว่า ลุงสนไงรปภ.เก่าแก่ประจำอพาร์ตเมนต์ ผีลุงสนเที่ยวหลอกหลอนคนไปทั่ว บางคนก็เห็นแกเดินตรวจตาตามชั้นต่างๆ บางคนก็ถูกเคาะประตูห้องกลางดึก คำตอบที่ผมได้ยินทำเอาผมรู้สึกชาไปทั้งตัว มีคำถามเกิดขึ้นในหัวของผมมากมาย ผมรู้สึกตกใจมากจนไม่กล้าที่จะถามต่อว่า ลุงสนตายตั้งแต่เมื่อไร และตายได้อย่างไรเพราะผมไม่อยากให้ลุงสนที่ผมเพิ่งเจอมาเมื่อวานนั้นไม่ใช่คน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ